ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับหนูนาเนาะคือไม่มีอะไรหรอก ก็จะ นี่ มาสอนทำเจ้าสลามนะคะนี่เราก็ผสมสีแล้วก็น้ำแล้วก็กาวลงไปแล้วนะคะ แล้ว เดี๋ยวเราจะมาผสมบอแหลกกันเลยนะ เดี๋ยวเราขอไปผสมบอแหลกก่อนนะคะบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะคะ นี่นะ เราก็จะมาคนกันนะคะ แค่นิดเดียวก็เริ่มเป็นแล้วนะดู เพราะว่าเราใส่น้อยนะคะ ทำไมสีในกล้องสดกว่า ความเป็นจริงนะ ความเป็นจริงนี่คือแบบอ่อนมากๆนะ ใช่ก็ยังรู้อยู่แค่นี้ ยืด เนาะ ก็ถามว่าทำไมหนูนาชอบออกรายการนี้นะคะ หนุกดี โอ้ย ตึ๊บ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 นี่ คนนึงเดี๋ยวเราขอไป ถ้ามันเสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะ มา เล่นให้ดูกันก่อนเลยนะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะนี่ ก็ ดีนะคะแตกต่างกัน นี่เยอะนะคะนี่น้อย ไป ก็ รู้สึกว่าชอบอันนี้มากกว่า คือแบบดีนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตนะ ไม่ตกใช่ไหม ไม่ตกใช่ไหม <laughs> กลัว ว่าจะสดกว่าความเป็นจริงนะคะ ก็ ให้สีฟ้าก่อนนะ นี่นะคือสีเหลืองนะคะ สีในกล้องจะสดกว่านะคะแต่สีจริงจะอ่อนเนาะ นี่ เดี๋ยวเราขอเอานิดเดียวมาผสมกันนะคะ ก็จะได้สี ผสมกันเลยอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปผสมกันก่อนนะคะนี่ ก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะก็จะเอาเป็น ออกสีเขียวๆหน่อยเนาะ ในกล้องมันเป็นสีฟ้า เพราะว่ายังไม่เสร็จนะคะนี่ สีนี้ ผสมกันนะคะนี่ นะก็จะได้สีแบบ ฟ้าอ่อนนะ ยืดกว่าเดิม ดูปะ ยืดเร็วมากค่ะ นี่นะชอบสี เขียว สีเหลืองก็ชอบนะคะสีฟ้าก็ชอบค่ะนี่ เดี๋ยวมันจะติดหนังสือ นี่นะคะนี่คือสีฟ้านะคะนี่ เดี๋ยวมาดูสีเหลืองกันเลย แต่สีเหลืองเราจะชอบกว่านะคะ ก็มี เราขอผสมกว่าก่อน